มันไหวไหว ใจ
กูมีไรผิดปกติมันจน
มึงเงินพิษปกติตุกตรงอันนี้ไอ้เทม
ก็เดี๋ยวก่อนจะคุยเล่นเล่นกันก่อน
ใจนอน
ดูกุยกลองไม่ต้องใต้กูนะ
ฮะใช่อ่ะ
กูช่วยไม่พอคืนนี้กลองก็ไม่ต้องใต้
โอ้นั้น
เออ
นี่ดูฟรี channel
ตามใจดูกุยจ้าเลยกับกูไม่ให้ใต้กูคืนนี้
อืมแล้วนี่เสียงระบบ เอส พี เค ซาวของเอ่อ เอส พี อาร์ เอส พี เค ซาวโดยครูเอสุราษฎร์ธานี
ไอ้เครื่องเที่ยงกันดังนี้จะว่ากลองอะไม่ต้องใต้กู
แล้วใช้แม่ใต้
กูฝ่าตากลองตัวตัวกูมา
ป้าตากรองรถตัว
เออ
อ๋ออันนึ
มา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 ลูกสาว
น้อยตากรองรถตัวมึง
กูป้าประกันแล้วก็กูไม่ใจออกหรอก
ตากรองรถตัว
เออ
โอ้แม่ดูฟรีใต้ แล้วไม่ให้ใครใต้หรอก
เอาลูกเอา
หล่นยายยายจากดูฟรียายแล้วได้ได้ไหนวัวไหมแล้ว
ไอ้ไอ้ เอาไหนนี่ใครนี่
ลูกที่ลูกอาจารย์กู
ลูกลูกทิศลูกทิศ
ลูกที่ไอ้เทมไอ้เทมแล้ว
อย่าอ้วนเลย อ๋อ
แล้วมึงไปจับตากรองมาแทงแบบนี้เพื่ออะไรไอ้เทม
มา ไม่รู้อยู่กับลูกพี่มากี่ปีกี่ปีนะ
เสียปีเลยอยู่บ้าน
เสียปี
เออ
อย่างเบียใจไหม
ไม่เดินดูหลุกดุมอยู่แล้ว
เดินดูหลกดุม
ปันนี้ออกจากลูกพี่มาอยู่กับกู
อยู่กับมึง
เออ
อ๋ออัน
เอออดว่าลูกพี่เลย
อ๋อไอ้ แล้วนี่ตากรอง
ตากลอง
แล้วก็เดินใต้เดินใต้แบบนี้มันไม่ช่วยเลยเทม
เวลาใต้ไม่ต้องใต้ฝันนี้ฝันนั้นมันไม่ช่วย
นั่นแหละต้องทำพลื้ทำอะไรที่
ได้ ปันปรือปันปรือ
ทำฝันนี้
เอา เออ
กล้าวงเอ้ยกล้าวงเอ้ย
เออเอาเอาอะไรนะ
เออที่เอาตานี่ไอ้รอด
เออ
เออใต้ตาจำกาตา
เดินฐานั้นไว้
แบบอยู่บนปาดนะ
เออยันแมมก็ ก็เย่ว่ากูเลย
ต้องต้องเดินฐานั้นไปตลอด
เออ
เออตาใต้กัน
เออ เออ
แชม
ซอย
ใบเจียวอยู่วันนี้
ไปจำกอตา
อย่าเปลี่ยนตาเลยไม่อันคนไม่นั้น
เออ เออ
อ่าใบใจไหมแชม
ไปจอย
ใบใจนะ
เออ
ใบใจ
อีเฟรนอย่าบังกู
เอาไป ใบใจนะ
ไปจอย
เออเอา
วันนี้ใบจอยได้มาละมาโดลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เอาไป ตากรองช่วยตามานกันดึงติดดึงติดเอาเออนั่นแหละเออแบบนั้นแหละเอามา
วันนี้ใบจอยได้มาละมาโดลา
เออไปเจอได้มา
ว่าบายใจ ที่มารำโนรา
เป็นเจ้าของร้านค้ากาแม่เออโตยาย
ว่าร้านค้าบิล ตัวใหญ่
อยากจะเป็นลูกค้าแซมสักคนได้ไหม
ว่าลูกค้าแซมสักคนได้ไหม
อาบอกตนปีใจได้เลยปีนะ
ไอ้ยะ
ว่าพี่ชายได้เลยพี่นะ
อยากจะประเดิมร้านแล้วให้กับแซมน้องยา
ประเดิมร้านได้กับแซมน้องยา
และตามแซมที่หน้ามึงเปิดร้านขายเลย
ว่าที่นะมึงเปิดร้านขายไร
ข้าบอกไอ้ใบเจยแล้วนะตัวละเออกูเปิดร้านใกล้ลง
เออเออแซมแซม
ซอยฮะฮะ
แซม เออมึงบอกลูกศิษย์มึงตี
ว่าซื้อ
ไปเปลี่ยนจุดตะน้อง
อายุจุดนี้ ซอยอ่ะ
เออเปลี่ยนจุดตะแซม
เราเบี้ยจำเลย
เดี๋ยวคนเลน
เออ
เขาไม่เล่โบกูกัน
อีฟรีด
อืม
เปลี่ยนจุดก็แย่ว่ากูไฟ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไม่ไหวเลย
เอออย่าเดินไปแบบนั้นเลย
เออ
นัดตีตุ้งไป
เออน่าจะจุกเอา
เออ แซม
เออ
มา